ฮึโดน โดน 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 โดนนะจ๊ะ โดนจ๊ะ เฮ้ย อุ้ยพี่น้อง มึงอีหยังเอาหนูผมไปกินนี่ สวัสดีครับผมนี่พอดีอยู่ในป่าอยู่ค่ะ เพราะว่าเขามาเอากับดักมาใส่เสริมครับผม เจอทางหนูงามๆเลยนี่ พี่น้อง ไม้เก่าเขาเคยมาใส่แล้วล่ะ เกิดเป็นตัวเดียวหนึ่งไม้นี่ มันเห็ดทางไม้นี่พี่น้อง ห้อยเรียนงามๆเลย ยาวไปพุ่น ใช้จักสองสามหลังไปใส่ลาย กลับเฮากับบ่ไหล ถ้าสิถอดออกอยู่ครับในปลาอยู่ค้าไปใส่ไม้อื่นแล้ว ไปใส่ใส่ปลาอยู่ค้าอีกจะมือหนึ่ง ใส่สมือมันก็เพี้ยนไปเรื่อยครับ กับดักมันก็ต้องดัดไปเรื่อย ฉีดด้วยดาวนี่ ซองสีฟ้า เรียน เรียนอ้อมไหมพี่น้อง เรียนมานี่ งามๆเลยนี่ หลังนี้กลับโม เก็บได้ ไม่ค่อยเข่าดอกพี่น้องกับโม แบบธรรมดาเข่าดีกว่า แต่คนมักหรอวะ ผมบ่บ่มัก ใช่ไหม เนาะ น้ำหอมเข้าไปใส่ละ อืมหลงมอง หาน้ำหอมไม่เห็น ไปพี่น้องครับผม ไปใส่ปลาอยู่ค่าตัว เดี๋ยวห้อยเรียนมา อย่างคักเลย ห้อยขุดบนเสาด้วยนี่ ห้อยเก่าเข้าใส่เข้าใส่เก่า เช็คหนูไหมปลายุคา หลังนี่ดีดดีดหนูซิ่งแถ่พี่น้อง แต่ว่ามีห้อยหนูอยู่เด้ ขี่กับขี่หนูใหญ่อยู่ไหม มันคือบ่ถือก ห้อยกินเหยื่อจนหมด แสดงว่าหนูซิ่งเข่าก่อน หนูซิ่งเข่าวันนี้ หนูใหญ่เขามากินเข่า ใส่ไปอีก ก่อนจะถอดออกมันเศร้าครับผม ตำนานของความหมาน เดี๋ยวนี้บ่หมานแล้วเหมือนละตัว เอาไปหมดเหรอรอบก่อนหลังปีใหม่ ถือคักถือเนี่ยช่วงนั้นพี่น้องใส่อยู่ สิบมือ หนูใหญ่หนูน้อย ได้ไปประมาณ เกือบร้อยละพี่น้องครับเกือบเป็นร้อยเลยไม้นี่ ไปครับผม เจอกันมื้อเช้าพุ่นละ มากู้ออกครับไปหาใส่ น้ำทงน้าดีกว่า สวัสดีตอนเช้าเช้าครับผม หมอกลง มาสวยครับวันนี้มึงแจ้งแจ้ง เฮ้ยบ่ถือกวก ไปหาไม้ไม่ใช่หรอครับ ไม้นี่พอแล้ว วาดนี่ตัวเดียว ฮึ โดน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  โดนนะจ๊ะโดนจ๊ะ โดนนะจ๊ะบอกสวยใจสวย โอ้โห มันต้องเจอกับผู้ชายคนนี้ สวยครับไม่ธรรมดา ชยามิตรชัย เจ็บ กับดักก็เจ็บ เฮ้อ ตอนนี้ก็บ่เข้าเลย นี่มันมาจากทางไหนเนาะวะฮะ วานมาออกมาจากนี่บ่แม่น เป็นหวัดครับผม ขออภัยหลายๆ อาจจะมีการสืบขี้มูกเล็กน้อย ยิงหนูมา ย้ำคืนแล้ว เป็นหวัดเลย หนูว่าหลายแล้วล่ะพี่น้องในป่านี่ ต้องทา หน้าแรงๆครับผม แรงๆจัดๆพุ่นล่ะมันค่อยสิลงมาใหม่ เห็นบ่บ่มีบ่เข้าไปกินเลย เฮ้อบ่เข้าเลยครับผม อ้าย ขออภัยพี่น้อง เป็นหวัดครับ ฮึ หลังนี้ โอ้ หลอนเจ้าของ เดี๋ยวมาจากทางพุ่นมามันฉีกหนู ไม่ใช่ใบไม้ ตัวเจ้าของ เออบ่เข้าเลยครับ หาไม้ใหม่ใส่ดีกว่า บ่ถือ ไปกันต่อ เก็บออกให้หมด บ่ถือกอะ โอ้หลังนี้จักอีหยังเข้า เป็นหนูซิง โอ้หนูซิงเข่าครับพี่น้อง นี่แหละแนวสั่ง เอ้ยเมืองนี่ครับหลักฐาน นี่แหละตัวมันเข่า ทั้งแผ่ ตัวหนูหน่อย นั่นเนี่ยหนูซิงเข่าครับอยู่นี่ สามหลังเลย หนูใหญ่เหมือนและล่ะ เป็นห้อยหนูซิงครับ กับดีดคู่มือไหม ไปอีกหลายไม้ ให้ไว้หลายหมอง หมอกลงคัก เปียกหมดล่ะพี่น้องครับ หมดแล้วหนูในป่า อยู่คาเขา ห่างตัวห่าง โอ้ยโดน อีกแล้วครับหนูน้อย เล็กๆน้อยๆแล้วก็นับครับผม เบิ่ง <laughs> เออ เดี๋ยวตะลุนนี่ล่ะ สองครับผม แต้มสอง ถืออยู่นี่ละเมื่อวาน หนูขาต่ำตัวเดียว วันนี้มิดซีรีเลย เอาอีหยังมาไก่ เออ ซื่อๆอยู่พี่น้อง ไม่ถูก เนี่ย หมาอยู่สางอยู่ที่เด็ดเฮาเก็บไว้ช่วงท้าย บ่ถือครับ ไปครับผมความหวังสุดท้าย ความหวังเล็กๆของเรา สามหลังครับผม ห้อยหนูงามๆเลยอยู่นี่ เขาว่า เฮ้ย อู้ยพี่น้อง มึงอีหยังเอาหนูผมไปกินนี่ โอ้ เห็นตาหางครับผมเถือกนะครับนี่หนูน้อยหรอวะ มึง <laughs> โอ้ยตัวที่สามเฮา ถือกลักอู้โดนโดนอยู่ นี่ ยังได้อยู่รุ่นเดียวกันนี่แหละ มึงอีกหลังหนึ่งโดนอีก โดนอีกครับผม อู้ยหนูน้อยหลาย พี่น้องถือสามหลังเลย นี่ เห็นว่าครับนี่รุ่นนี้แหละ กินให้ปลากิน โอ้ยแมวเอาแมวหยาดครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่ไปอีก รุ่นนี้เลย โอ้โห สวย อ๋อมาสร้างแมวเถอะเนาะ แมวคือนกบู น่าจะเป็นแมวล่ะพี่น้อง ไป ได้เพิ่มมาอีกสอง ตัวหนึ่งขาดครับ เสียดาย ไอ้สั่นเป็นหาแต้มด้วยนี่ ฮ่าอ่า อ่า สี่แต้มสวยๆครับ แต้มที่หาที่ นาที่เป็น แมวครับผมกิน เดี๋ยวใส่ไปอีก ไม้นี่ ถือเลี้ยงสามเลยเหรอวันนี้ไหม เดี๋ยวเขาหาไม้ใส่ไม้เหมือนแดง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบักย่างสวยเลยได้นี่ เจ๋ว แจ๋ว